ฮ้อนแม่มันแท้บัดทีนี้ พี่อ้ายไปไสวะ โอ้ยฮ้อนฮ้อน เออเหม็นบัดทีนี้เหม็น
อื้อ ฮ้อนก็ฮ้อนกระดอกกระเดี้ย เฮ็ดหยังได้แนวนี้ เอ้า
เอ้า
ยังนั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่
ฮ้อนพี่อ้าย เจ้าสิไปไส
สิไปไสกัน โอ้ยนั่งก็ได้เนาะหาคนไกลมาก็เลยสิเห็นหมด
เฮ็ดอิหยัง
เห็นกรุงเทพ
โอ้ย จักแล้วข้อยนึกว่าย้านบ่มีคนกายมาเนาะ อื้อ
เห็นแต่พี่อ้ายก็ใครอยู่เด้
โอ้ยข้อยก็เห็นแต่เจ้าเห็นนั่นล่ะผู้เดียวหั้นน่ะ
ผู้อื่นอย่าให้เขาเห็นเถาะหาเขานอนบ่หลับ
คือร้อนแรงแท้
ฮะ
คือร้อนแรงแท้ มื้อนี้แหม
โอ้ยฮ้อนก็สิเฮ็ดจั่งใด จั่งซี้ล่ะลูกชาวไร่ชาวนาเนาะ อู้ยพู้น มื้อแลงไปสีกตองสีกนั่นแหน่เด้อไปหมกหนูกิน
หมกหนู
เออ ได้หนูตัวหนึ่ง
เอาอ้ายไปได้มาแต่ไส
เอ้าห่างเด้เนาะ
โอ้
เจ็บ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 ขาย่างดูแลก็ได้
เจ้าย่างมาแต่เรือนพู้นบ่
บ่แล้วพูนไปสนนาพ่อใหญ่ หัดพูน
ปาด
ย่างเลาะเบิ่งหม้อง ห่างหนู
โอ้
หาได้กินหนูคล้องหนูหลายหลายพู้น
อือข้อยก็ร้อนแรง
ฮ้อนคือบ่ถอดออกหมดนั่น
ถอดจั่งใดข้อยใส่แต่ถุงในเจ้าก็ว่าไปเนาะ
โอ้ มันอาจสิฮ้อนนำช่วงไหนก็ได้ก็ถอดแม่นออกโลด
โอ้ โอ้ย
อาจสิเย็น
เดี๋ยวคนมาแนมเบิ่งนะเทื่อไอ้เก๋เลามาส่องเบิ่งหั้นเดะ
โอ้ย มาส่องดูอยากตกน้ำ เว้าแล้วกะ
กะอิหยัง
จะเป็นหยังล่ะ
โอ๊ย แจ้งจ่างป่างอยู่เจ้าก็สิเอาข้อยซั้นบ่
อ้าวแจ้งนะมันยังถนัด
โอ๊ย
ติดตาบอดมันก็บ่เห็นอันนั้นอันนี้เนาะ
เจ้าก็ได้เนาะ
คนตาบอดเคยอยู่บ่เฮ็ดลงไปก็บ่เห็นหยัง
ซาวหาหยังก็บ่เห็นหั้นบ่
ใช่เนาะเมียกูใช่เนาะ
เอ้าเจ้าคือมาเฮ็ดคือสิบ่บอดอีหลีซั้นบ่บัดทีนี้
<laughs>
โอ๊ย
แต่ตาบ่บอดแต่หัวใจอ้ายมันก็บอดแล้วล่ะ
บอดตั้งแต่ยามเหิง
บอดตั้งแต่อีหล่ามาอยู่บ้านนี่ล่ะบ่สามารถสิไปไสได้อีกแล้วหัวใจ
โพดดอก เจ้าก็เว้าคือเนาะ
บ่เว้าคือแล้วมันเป็นอีหลีนั่นน่ะแต่หัวใจไปหาเมียก็ยังบ่มีเนาะมันบอดอยู่นี่ละบ่เห็นหุงไปไสอีกแล้ว
อืม น้ำหนองนี่เป็นตาเล่นเนาะเจ้าว่าบ่
ไปเล่นอยู่
แต่ก็ย้านมีปลิงพู้นเดะนี่ เทื่อมันมีปลิงนี่ตายอีกข้อย
บ่
ข้าวของข้อยอีก
บ่มีน่ะมีฮอดปลาไหลไฟฟ้าพู้นอยู่นี่
โอ้ย ว่าสิลงไปอาบซั้นดอก
โอ้ยอย่าหาเรื่องเลยเถาะ
เอ้า
ดึงคั้นดึงออก
ซุมื้อนี้เจ้าคร้านดึงออกให้ข้อยหั้นน่ะ
แม่นกัดออกโลด
โอ๊ย
รึสิให้ดึง
ให้ไปดูดออกพู้นแหล้วเนาะ
โอ้ยบ่ทันได้เข้าก็ให้ดูดโลดเป็นหยัง
สิไปดึงเฮ็ดหยัง โอ๊ย
เพราะว่าคอแข็ง
เจ้านี่ก็ดาย น้ำข้อยแฮ่งบ่ทันได้อาบอยู่
บ่ทันได้อาบก็ดูดแม่นโลดเดะ
ฮ้วย กล้าบ่
กล้าตั่ว
ฮ้วย
เทิงดูดเทิงดูดเทิงฮาก
ไปเถอะแหม โอ๊ย เจ้าก็ดายเนาะ <laughs>
กินเดียวก็ไม่ใหญ่เจ้านี่ก็โอ้ยบ่ไหวแล้ว
โอ๊ย กินข้อยไคกว่าเอื้อยข้อยอยู่ดอก
เออก็หั้งว่า
ซั้นเจ้าสิติดปานนี้ซั้นบ่
อืมก็ติดญ้อนอีหล่าผู้งามนี่ล่ะ
โอ๊ย ทำทรงญ้องข้อยเนาะ
เอ้า
อยู่นำเขาก็ญ้องเขา อยู่นำข้อยก็ญ้องข้อย
เอ้า
แม่นบ่
ปากมันบ่มีพรมแดนเนาะ <laughs> ฮักหั้นล่ะพี่อ้ายก็จั่งหยอกจั่งเว้า
พี่อ้าย
หือ
เรามาเว้ากันเถาะ
เว้าอิหยังก็เว้าอยู่นี่ดิ
เอ้า เรื่องเงินนี่แหม เก็บเงินกันเถาะ
เก็บเงิน
อือ
เอ้าเก็บเงินจั่งใดอีก
เอ้า เวลาเราเติกเติกกันนี่ เราก็เก็บเงินเทื่อละพัน เออ
เทื่อละพัน
อืม มื้อนี้คันสิเอาอีกเจ้าก็ต้องเสียพันหนึ่ง
เพื่ออนาคต
แม่นเพื่ออนาคตของเรา
สิบเทื่อก็หมื่น
แม่น
ร้อยเทื่อก็แสน
อืม ได้หลายเดะนั่น
เออดีเด้เนาะ
ดีกว่าเราสิกันซื่อซื่อ
เออ
เสียเวลา อันนี้
ให้เกาะ
เติกเติกกัน
กันเล่น
แม่น
เออ
อันนี้มันบ่มีค่าหยังเลยแต่ละมื้อแต่ละวันนี่
คันเฮาเก็บตั้งแต่ที่แรกปานนี้เฮาวนขี่รถเบนซ์แล้วบ่
โอ๊ย ได้ฮอดขี่เรือดำน้ำพู้นพี่อ้าย
แม่นบ่
<laughs> สิซาหยังแต่รถเบนซ์
บ่เอาละมันไปหาใส่ดังยากเรือดำน้ำ
บ่ โอ๊ย
ห่วย
ป่านนี้ได้หลายแล้ว
คันเอายายมีเงินอยู่ห้าร้อยเด้มื้อนี้มีเงินอยู่ห้าร้อยได้อยู่บ่
ห้าร้อยบ่เป็นหยังซั้นข้อยตื้มให้อีกห้าร้อยก็เป็นพันหนึ่งข้อยมีอยู่นี่
บ่
เออ
บุ้ยคือดีแท้เก็บแต่ละพัน
เก็บเทื่อละพันเลย
เออผู้ละห้าร้อยก็ดีแล้วมันกินนำกัน
อืม ร้อยเทื่อ
ข้อยกินเจ้ากินข้อยมีแฮงเจ้าก็มีแฮง
แม่น
เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลง
เจ้าขึ้นซื่อซื่อบ่ได้บ่ข้อยคร้านขึ้น
โอ้ยได้หมดคันอีหล่าบอกมาสั่งมาโลด
โอ๊ย
แต่ว่าคันมันดีก็เปลี่ยนกันนั่นล่ะ
บ่เป็นหยังดอกข้อยว่าคันเราสิเกลี่ยข้าวหมากันดู๋ปานนี้ก็เก็บเงินโลดซะ
แม่นหากเกิดมื้อใดมื้อหนึ่งได้ลูกออกมา
แม่น
ลูกก็สิได้มีอนาคต
โอ้ย ข้อยเบิ่งหน้าเจ้าแหน่เปยัง ลูกข้อยสิเป็นแนวนี้ซั้นบ่
เป็นแนวนี้ล่ะ
โอ้ย ข้อยคือย้านลูกข้อยแท้
แต่แม่มันก็ยังมักเนาะ
โอ้ย ข้อยละเมื่อย
ป่ะ
ไปไส
คันซั้นเอาเถาะ
เอาคากองเฟืองนี่บ่
โอ้ยอยู่ไสมันก็บ่ฮ้องคือหมาเดะล่ะ
อืม คือบ่คือแท้บาดทีนี้ เอาหม้องนั้นซะเปยัง
ไส
นั่นนั่น
แต่ใส่กองเฟียงนี่บ่
อืม ปักข้อยตายอีกบาดทีนี้
คายก็อย่าแม่มันเนาะ
โอ้ย ไป ไป ห้าร้อยเด้อ เอาเงินมา ห้าร้อย เดี๋ยวข้อยให้ มาแหมพี่อ้าย เจ้าท่าหยัง
โอ้ยเห็นบ่เอิ้นก็อดบ่ได้แล้วล่ะ
อ้อ ข้อยคือคายแท้ เจ้าอย่าเฮ็ดตาย้านหลายข้อยสิใจขาด
บ่ต้องย้านดอก ซุมื้อมันก็เป็นแบบนี้ล่ะ
นั่นนี่ยังไง
เอ้า
ฮ้วย บักห่านี่แหม
เอาเจ้าว่าหยัง
ได้เงินจะไปฝากให้
โอ้ย โอ้ย บักห่ามึงเอ้ย
อู้เสียเงินอีกแล้วเจ้าจัดการเอาพี่อ้าย เงินเจ้าเด้ออย่าเอาเงินข่อย
หนีนะมึงมาหาแม่มึงยังอยู่นี่มาแต่ยามใด
เอามาจะโดนนะแม่
ทิพย์มึงก็มา นี่ โอ้ย กูเลยอดซ้ำ แม่มึง
เงินกูก็ว่าได้
โอ้ย กูกำลัง อดอีกแล้ว
พี่ใหญ่ก็ทีเรื่องเนี่ย